โบลิเวียเปลี่ยนมาใช้เงินหยวนซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศ หลังเงินดอลลาร์ขาดแคลนหนัก โบลิเวียกลายเป็นประเทศล่าสุดในอเมริกาใต้ที่เปลี่ยนมาใช้เงินสกุลหยวนของประเทศจีน เพื่อจ่ายสินค้านำเข้าและส่งออกแทนการใช้เงินดอลลาร์ของสหรัฐ สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานถึงแนวโน้มการใช้เงินสกุลเหรินเหมินปี้หรือเงินหยวนของจีนในอเมริกาใต้ โดยประเทศโบลิเวียเป็นประเทศล่าสุดของภูมิภาคนี้ที่ใช้เงินหยวนในการชำระค่าสินค้าทั้งขาเข้าและขาออกจากประเทศ แม้สัดส่วนการใช้เงินหยวนตอนนี้จะนับว่ายังไม่มาก แต่ก็มีแนวโน้มว่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่ใช้เพียงสกุลดอลลาร์สหรัฐเพื่อชำระค่าสินค้า ข้อมูลจากกระทรวงการคลังของโบลิเวียระบุว่า การใช้เงินตราจ่ายค่าสินค้าขาเข้าขาออก ระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปีนี้ ของโบลิเวียพบว่ามีการใช้เงินหยวนในการชำระค่าสินค้านำเข้าและส่งออก สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านหยวน ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการค้าระหว่างชาติ ในช่วงนั้น ผู้ประกอบการส่งออกกล้วย สังกะสี และไม้ของโบลิเวีย นิยมใช้เงินหยวนในการซื้อขาย เช่นเดียวกับผู้นำเข้ารถยนต์และสินค้าต้นทุนในการผลิต โดยการซื้อขายด้วยเงินหยวน สามารถใช้วิธีชำระด้วยการโอนเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านธนาคาร บังโกอูเนียน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นบ่งบอกว่าโบลิเวียกำลังเดินตามเส้นทางเดียวกับประเทศอื่นๆ ในทวีปอเมริกาใต้ในการใช้เงินหยวนแทนที่ หรือควบคู่ไปกับการใช้เงินดอลลาร์ เช่น บราซิล อาร์เจนตินา แนวโน้มการใช้เงินหยวนในประเทศกลุ่มลาตินอเมริกา และหมู่เกาะแคริบเบียนกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ขณะเดียวกันก็เท่ากับสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นระหว่างจีนกับประเทศเหล่านี้ ช่วงต้นปีนี้รัฐบาลอาร์เจนตินาเผยแผนที่จะใช้เงินหยวนจ่ายค่าสินค้านำเข้าจากประเทศจีน และเสนอแผนการที่จะชำระหนี้สินของกองทุนเงินระหว่างประเทศด้วยเงินหยวน ส่วนบราซิลนั้นจะมีการใช้เงินหยวนในการซื้อขายระหว่างประเทศในสัดส่วนที่มากกว่าเงินยูโรตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ธนาคารกลางของบราซิลถือเงินลงทุนในเงินสกุลหยวนในสัดส่วน ห้าจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีเงินสกุลยูโรเพียง สี่จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ โบลิเวียเริ่มใช้เงินหยวนหลังจากมีการขาดแคลนเงินดอลลาร์สหรัฐในระดับวิกฤตเป็นเวลานานหลายเดือน ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Daily News Online เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช